อ่า ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายสุริยุปราคานะครับ จะให้ดูกัน สุริยุปราคาวันที่อะไรนะ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถ่ายสุริยุปราคา เฉพาะช่วงภาคเหนือตามข่าวที่บอกก็คือเราจะเห็นกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเห็น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ยี่สิบ แล้วถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมอยู่ที่ลำปางนะครับ ก็จะ ให้ทุกท่านได้ชม เดี๋ยวตอนนี้ที่เราจะถ่ายเห็นได้เฉพาะช่วงที่ สุริยุปราคาเนี่ยอยู่ตรงเมฆเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่อยู่ตรงเมฆนี่บอกเลยว่ากล้องถ่ายไม่ได้นะครับ ไม่เห็นน่ะ ตอนนี้กำลังออกมาละ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคเนาะ เห็นกันแล้วนะ ว้าว สุดยอดไหม นั่นแหละ เมฆบัง โอเค เมฆบังละ อ่ะ ทีนี้ เราจะให้ดูวันก่อน นี่ไง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ่ายสองโมงสี่สิบแปดนาที เมื่อกี้ก็สักประมาณ สี่หกสี่เจ็ด นาทีเนาะ โอเค ก็ตอนนี้เราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ว้าย ไปสู้กับใครมา โอเคนะครับ โอ้โห คุณดูสิครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ เห็นด้วยสุดยอดมากๆเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย อ่ะ คลิปประวัติศาสตร์ เวลาจะถ่ายนี่ต้องใช้ เขาเรียกว่าแว่นอะ แว่นขยายประมาณสองชั้นอะ อันนี้เราถ่ายแบบสดๆเลยนะ คือ เมฆกำลังเข้ามา วิ่งจากด้านซ้ายเข้ามาด้านขวาเนาะ อันนี้ถ่ายท้องฟ้า ณ เวลานี้สดๆเลย โอเคนะครับ สุดๆอะ โอ้โห วันประวัติศาสตร์ ถ้าไม่ดูวันนี้คุณต้องรอไปอีกเจ็ดปีนะครับ นับไปเลยเจ็ดปีนะครับ จะดูได้อีกทีน่าจะสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ โอเค นะครับ โอเค ไว้เจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้โหลดคลิปลงก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราโหลดคลิปกันก่อนนะ โอเคนะครับ